คือยากนะมันยกนิ้วในองค์พักนี่
เรียบร้อยยังขึ้นข้างบนหรือยัง
เอาไปแล้วครับไปพบพนักงาน
ครับสวัสดีครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากเขตบางขุนเทียนครับและปัจจุบันเป็นโฆษกพรรคก้าวไกลครับ
เข้ามาสอบสวน
ก็จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการลงมาแถลงข่าวด้านล่างของรัฐสภานะครับแล้วก็มีการแจ้งความกล่าวโทษที่นี่นะครับที่สภ.เมืองพะเยาแล้วก็ได้มีการส่งหมายเรียกไปที่บ้านของผมนะครับแต่ว่าหลังจากการมาพบเจ้าที่ตำรวจวันนี้นะครับก็ได้แจ้งว่าได้มีการยกเลิกหมายเรียกไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ให้ผมเนี่ยได้บันทึกถ้อยคำว่าข้อมูลในการแถลงข่าวในวันนั้นเนี่ยเป็น ข้อความจริงหรือไม่ได้แถลงข่าวหรือไม่ได้พูดคุยเรื่องดังกล่าวหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ให้ถ้อยคำไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีความกังวลใจใดๆเนื่องจากว่าเรื่องทั้งหมดได้เป็นเรื่องที่พูดในสภาแล้วทั้งสิ้นนะครับได้มีการอภิปรายแล้วในสภาเพื่อประกอบการพิจารณาของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการลงมติไม่ไว้วางใจในครั้งนั้น ครับ
แล้วในวันนี้ทางพนักงานสอบสวนนี้ต้องแจ้งข้อหาอะไร
วันนี้ก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหานะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งว่ามีการ ยกเลิกหมายเรียกหลังจากที่ส่งหมายเรียกมาให้ผมแล้วเนี่ยก็ได้มีการยกเลิกหมายเรียกไปแต่แค่ต้องการให้มาให้ถ้อยคำว่าเรื่องราวดังกล่าวที่ทางร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าได้มาแจ้งความไว้กับสภ.เมืองพะเยาเนี่ยข้อความดังกล่าวเป็นความจริงหรือไม่และมีความประสงค์อย่างไรในการแถลงข่าวในวันนั้นซึ่งผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าความประสงค์เดียวของผมที่ได้ลงมาแถลงข่าวด้านล่างนั่นก็คือเพื่อเป็นการประกอบการพิจารณาในการลงมติไม่ไว้วางใจในวันดังกล่าวเนื่องจากว่าข้อมูลในการโต้ตอบในสภายังไม่ครบถ้วนและยังขาดข้อมูลประเด็นหลักๆหลายๆประเด็นที่ยังต้องประกอบการพิจารณาของเพื่อนสมาชิกนะครับในการลงมติในวันนั้นก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องลงมาใช้พื้นที่บริเวณ สัมภาษณ์
กรณีที่ได้ มีการสสท่านหนึ่งเนี่ยในวันนี้ฮะความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเรื่องที่ท่านสสนะครับ ท่านได้กล่าวแถลงในสภาแล้วก็ไปกระทบ มีข้อความที่เป็นการลักษณะเหมือนกับว่าทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับแล้วก็ จึงมีการแจ้งความดำเนินคดีทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานมา เบื้องต้นมาแล้วนะครับแล้วก็ มีการพบคลิปแล้วก็ ทั้งทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับมีการพูดลักษณะข้อความที่เป็นการหมิ่นประมาท ผู้อื่นจริงนะครับก็เลยได้เชิญท่านสสมาพบแล้วก็ให้มาชี้แจงนะครับวันนี้ก็คือไม่ได้มีการแจ้งข้อหาแต่ให้มาชี้แจงว่าสาเหตุที่จะต้องแถลงข่าวหรือการพูดคุยข้อความซึ่งกระทบต่อ ผู้อื่นให้เสียหายเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับซึ่งท่านก็ได้ ให้ปากคำนะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลต่างๆนะครับแล้วก็ท่านจะ สรุปเรื่องแล้วก็รวบรวมเป็นเอกสารเสนอพนักงานสอบสวนมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ประกอบการพิจารณาในส่วนคดีนะครับวันนี้ก็เป็นไปด้วยดีครับเรียบร้อยแล้วก็ท่านก็กลับแล้ว
ครับในส่วนเกี่ยวกับรูปคดีนี้สรุปแล้วว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับ
ใช่ครับก็คือ เรารับฟังพนักงานสอบสวนเนี่ยจะรับฟัง พยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายผู้กล่าวหาแล้วก็ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหานะครับแล้วเราก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดมาชั่งน้ำหนักพยานก่อนถึงจะสรุปถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานว่าทางผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยกระทำผิดกฎหมายจริงโดยเจตนาเราก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าท่านได้ชี้แจงแล้วก็เหตุผล ว่าท่านไม่ได้กระทำผิดตามที่กล่าวอ้างเราก็จะทำง่ายๆก็คือจะสั่งไม่ฟ้องไปครับ